ตอนที่สามร้อยสามสิบเจ็ดหลินซิ่วกราบอาจารย์ บัดนี้เข้าสู่เดือนสี่ตามปฏิทินจันทรคติอากาศเริ่มอบอุ่นขึ้นแล้วดังนั้นลูกค้าในร้านหม้อไฟจึงไม่ได้เยอะเหมือนช่วงฤดูหนาวทว่าการค้าก็ไม่ได้นับว่าเลวร้ายมากนัก หลินหร่วนเคยบอกพวกหลินฝูเอาไว้แล้ว ดังนั้นเรื่องที่ลูกค้าลดลงทุกคนจึงไม่ได้กังวลอันใดมากมายนัก หลังจากที่ตรวจสอบบัญชีในร้านเสร็จเรียบร้อยหลินหร่วนจึงพาหลินซิ่วไปซื้อของในเมืองชิงโจวจากนั้นก็ให้หลินฝูไปส่งหลินซิ่วคารวะอาจารย์ฉี ตามที่หลินฝูกลับมาเล่าให้ฟังหลังจากอาจารย์ฉีได้ยินว่าหลินซิ่วท่องตำราแพทย์เล่มนั้นจนจบแล้วเขาก็พยักหน้าด้วยความดีใจจากนั้นนัดแนะให้พวกเขาไปพบพรุ่งนี้ยามเฉินอาจารย์ฉีจะทดสอบหลินซิ่วด้วยตนเองแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะรับนางเป็นศิษย์หรือไม่ เมื่อหลินซิ่วได้ยินดังนั้นนางก็รู้สึกประหม่าเป็นอย่างมาก ดังนั้นนางจึงรีบหยิบตำราขึ้นมาอ่านทวนซ้ำอีกรอบ แม้ว่านางจะรู้ตัวอักษรไม่มากนักทว่าความจำของนางค่อนข้างดีทั้งยังมีอาจารย์เจียงคอยชี้แนะและคอยอธิบายให้ฟังนอกจากนี้หลินหร่วนยังพานางขึ้นไปหาประสบการณ์บนภูเขาอีกด้วย ดังนั้นนางถึงได้จำตำราแสนน่าเบื่อนี้ได้ภายในระยะเวลาอันสั้น พอเห็นท่าทีเอาจริงเอาจังของนางแล้วแม้ว่าหลินหร่วนจะปวดใจแต่ก็ไม่ได้เข้าไปห้ามนาง ไม่ว่าจะเรียนอันใดล้วนไม่ใช่เรื่องง่ายดายทั้งสิ้นถ้าหากกลัวความยากลำบากตั้งแต่ต้นเช่นนั้นก็เลิกล้มเสียยังดีกว่า ในราตรีนี้หลินซิ่วอ่านตำราจนเหน็ดเหนื่อย ดังนั้นนางจึงนอนฟุบอยู่กับโต๊ะ หลินหร่วนอุ้มนางขึ้นมานอนบนเตียง จากนั้นก็ช่วยถอดเสื้อผ้าให้แก่นางเพื่อทำให้นางสบายตัว เช้าวันรุ่งขึ้นท้องนภายังไม่ทันสว่างหลินซิ่วก็ตื่นขึ้นมาแล้ว นางรีบปลุกให้หลินหร่วนตื่นนอน หลินหร่วนรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเล็กน้อยหลินซิ่วนี่ยังเช้าอยู่เลยนอนต่ออีกสักชั่วยามเถิดแต่ไหนแต่ไรมาเจ้าเด็กผู้นี้มักจะตื่นสายอยู่ตลอดคาดไม่ถึงว่าวันนี้นางจะตื่นแต่เช้าเช่นนี้ ดวงตากลมโตทั้งสองข้างของหลินซิ่วเปล่งประกาย นางส่ายศีรษะเบาๆแล้วเอ่ยออกมาว่าท่านพี่ท่านรีบลุกขึ้นมาเร็วเข้าอาจารย์ฉีบอกว่าให้พวกเราไปตั้งแต่ยามเฉินเจ้ากะ หลินหร่วนหาวพลางเอ่ยออกมาว่าถึงจะเป็นแบบนั้นแต่ก็ไม่จำเป็นต้องตื่นเช้าถึงเพียงนี้เลยนี่ ทว่าสุดท้ายนางก็ยังตามใจหลินซิ่วอยู่ดีหลังจากสวมใส่เสื้อผ้าและทำผมให้หลินซิ่วเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางจึงสั่งให้สาวใช้ในร้านยกถังน้ำเข้ามาเพื่อล้างหน้าล้างตา หลินซิ่วปล่อยให้หลินรวนจัดการทุกสิ่งอย่างบนร่างกายนางตามใจชอบในมือของนางถือตำราแพทย์เอาไว้และท่องชื่อสมุนไพรอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า หลังจากกินมื้อเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วภายใต้การกระตุ้นของหลินซิ่วหลินรวนขนของขวัญขึ้นรถม้าจากนั้นก็ให้หลินซานเอ๋อขับรถม้าพานางกับหลินซิ่วไปยังร้านขายยาไปเฉาถัง แม้ว่าบัดนี้จะยังเป็นยามเฉินทว่าภายในร้านขายยาไปเฉาถังกลับมีผู้คนอยู่ไม่น้อยแล้ว เมื่อหลงจู้เห็นหลินรวนเดินลงมาจากรถม้าเขาจึงรีบเข้าไปสอบถามว่าท่านทั้งสองคือแม่นางหลินรวนกับแม่นางหลินซิ่วใช่หรือไม่ขอรับ หลินรวนยิ้มน้อยๆนางพยักหน้ารับเจ้ากับพวกเรามาฝากตัวเป็นศิษย์อาจารย์ฉีบัดนี้อาจารย์ฉีอยู่ในร้านแล้วหรือยัง หลงจู้ผู้นั้นรีบตอบรับทันใดขอรับแม่นางทั้งสองโปรดตามข้าน้อยมาทางนี้ขอรับ หลินรวนยิ้มอย่างสุภาพจากนั้นก็เอ่ยออกมาว่ารบกวนหลงจู้ให้คนมาช่วยยกของขวัญในรถมาลงมาด้วยเจ้ากะ ทว่าหลงจู้ผู้นั้นกลับลูบเครายาวแล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าไม่รีบๆอาจารย์ฉีกำชับว่าแม่นางหลินซิ่วต้องผ่านบททดสอบเสียก่อนท่านถึงจะพิจารณาว่าจะรับเป็นศิษย์หรือไม่เมื่อถึงเวลานั้นค่อยยกของขวัญลงมาก็ยังไม่สายขอรับ ความหมายชัดเจนเป็นอย่างมากถ้าหากหลินซิ่วสอบไม่ผ่านอาจารย์ฉีไม่เพียงไม่รับนางเป็นศิษย์เท่านั้น แต่เขาจะไม่ยอมรับของขวัญด้วยเช่นกัน พอหลินซิ่วได้ยินดังนั้นสีหน้าของนางจึงดูเคร่งเครียดขึ้นมาทันใด หลินรวนจับมือน้อยๆของนางเอาไว้เพื่อปลอบประโลมและเพื่อไม่ทำให้นางประหม่าจากนั้นก็หันไปเอ่ยกับหลงจู้ผู้นั้นอีกคราเช่นนั้นก็ทำตามที่อาจารย์ฉีบอกเถิดรบกวนหลงจู้นำทางด้วย ภายใต้การนำของหลงจู้สองพี่น้องเดินไปยังเรือนด้านหลังของร้านขายยาไปเฉาถัง เรือนด้านหลังของร้านขายยาไปเฉาถังมีขนาดใหญ่เป็นอย่างมากใหญ่กว่าร้านด้านหน้าหลายเท่าตัวเรือนถูกแบ่งออกหลายเรือนในแต่ละพื้นที่มีประโยชน์ใช้สอยแตกต่างกันไป อาจารย์ฉีพักอยู่เรือนชั้นในสุดบัดนี้เขากำลังนอนอาบแดดอยู่ เมื่อครู่บ่าวรับใช้ได้เข้ามารายงานเขาเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นไม่นานอาจารย์ฉีก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาเขาจึงลืมตาขึ้น หลินรวนและหลินซิ่วเดินเข้าไปคารวะอาจารย์ฉีคารวะอาจารย์ฉี อาจารย์ฉีโบกมือไปมาพลางชี้ไปยังเก้าอี้ด้านข้างเพื่อส่งสัญญาณให้พี่น้องทั้งสองนั่งลง หลินรวนเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าอาจารย์ฉีหลินซิ่วได้ทำตามคำเอ่ยของท่านแล้วบัดนี้นางท่องตำราแพทย์เล่มนั้นจบแล้วเชิญท่านทดสอบเถิดเจ้ากะ แม้ว่าอาจารย์ฉีจะอายุมากแล้วทว่าเขายังดูแข็งแรงอยู่หลังจากได้ยินหลินรวนเอ่ยเช่นนั้นเขาจึงหันไปยิ้มให้หลินซิ่วด้วยความพึงพอใจแม่นางน้อยเจ้าท่องได้หมดแล้วจริงๆหรือ หลินซิ่วกำหมัดด้วยความประหม่าจากนั้นก็พยักหน้ารับเชิญอาจารย์ฉีทดสอบได้เลยเจ้ากะ วันนี้ต้องฝากตัวเป็นศิษย์ ดังนั้นหลินซิ่วจึงแต่งตัวหรูหราเป็นพิเศษแต่ก็ไม่ได้ดูฟุ้งเฟ้อจนเกินไป นางสวมใส่ชุดกระโปรงสีเหลืองอ่อนผ้ารัดเอวสีเขียวอ่อนส่วนเสื้อคลุมเป็นสีขาวบนศีรษะมวยผมเอาไว้สองจุกซึ่งถูกแต่งแต้มด้วยริบบิ้นสีเหลืองอ่อนทำให้ดูน่ารักและสดใสเป็นอย่างมาก อาจารย์ฉีจ้องมองนางด้วยรอยยิ้มก่อนจะเอ่ยถามว่าเช่นนั้นเจ้าลองบอกมาสิว่าเหลี่ยงเคี้ยวมีสรรพคุณทางยาและประสิทธิภาพอย่างไร หลินซิ่วกำชายเสื้อด้วยความประหม่านางครุ่นคิดอย่างเอาจริงเอาจังก่อนจะตอบว่าเหลี่ยงเคี้ยวมีรสขมธาตุเย็นช่วยคลายร้อนในปอดหัวใจและถุงน้ำดีทั้งยังช่วยลดอาการบวมขับร้อนช่วยรักษาแผลพุพองขับเสมหะขับร้อนจากภายในรักษาไข้เลือดออกระยะแรกสมานแผลและอื่นๆเจ้าค่ะ เห็นได้ชัดว่าในน้ำเสียงนุ่มนวลนั้นแฝงไปด้วยความประมาททว่าสุดท้ายก็ตอบออกมาได้ทั้งหมดโดยไม่ตกหล่นแม้แต่คำเดียว อาจารย์ฉีรู้สึกพึงพอใจมากยิ่งนัก จากนั้นเขาก็ถามขึ้นมาอีกว่าเช่นนั้นเจ้าลองเอ่ยถึงไปเสามาสักหน่อยสิ หลังจากตอบคำถามไปหนึ่งข้อหลินซิ่วก็ไม่ได้ประมาทอีกต่อไปนางใจเย็นขึ้นไม่น้อยค่อยๆตอบออกมาว่าไปเสามีกลิ่นหอมหรือฉุนให้ความอุ่นมีฤทธิ์ไล่ลมลดความหนาวเย็นบรรเทาอาการเจ็บปวดลดความชื้นในร่างกายช่วยลดอาการบวมและบรรเทาหนองทั้งยังมีสรรพคุณช่วยบำรุงความงาม เมื่อกล่าวจบนางยังเอ่ยต่ออีกว่านอกจากนี้ยังนำไปทำเป็นเครื่องหอมได้ด้วยเจ้ากะ หลังจากอาจารย์ฉีได้ยินคำตอบของนางแล้วเขาจึงยกมือขึ้นลูบเครายาวพร้อมกับหัวเราะออกมาแม่นางน้อยรู้เยอะพอสมควรถือว่าไม่เลวเลยจริงๆต่อจากนั้นอาจารย์ฉียังถามถึงสมุนไพรอีกสองสามอย่าง แท้จริงแล้วตำราการแพทย์ที่อาจารย์ฉีมอบให้หลินซิ่วเป็นเพียงตำราขั้นพื้นฐานสมุนไพรในตำราเล่มนั้นต่างก็พบเห็นได้ตามท้องตลาดทั่วไปเนื่องจากหลินซิ่วยังอายุน้อยหากให้นางท่องตำราที่ซับซ้อนจนเกินไป นางไม่มีทางจำได้เป็นแน่ หลินซิ่วอายุยังไม่ถึงหกขวบเลยด้วยซ้ำการที่นางสามารถท่องตำราเล่มหนาถึงเพียงนี้ได้ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว อาจารย์ฉีรู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมากไม่เลวเห็นได้ชัดว่าเจ้าตั้งใจศึกษาอย่างแท้จริงด่านนี้ถือว่าผ่าน พอหลินซิ่วได้ยินดังนั้นดวงตาของนางจึงเป็นประกายขึ้นมาทันใดเช่นนั้นท่านยอมรับข้าเป็นศิษย์แล้วใช่หรือไม่เจ้าคะ หลังจากเอ่ยจบนางไม่รอให้อาจารย์ฉีได้ตอบกลับ นางรีบคุกเข่าลงกับพื้นแล้วเอ่ยกับอาจารย์ฉีว่าท่านอาจารย์ได้โปรดรับการคารวะจากศิษย์ด้วยเจ้าค่ะ จากนั้นนางก็ทำการคารวะสามคราจนมีฝุ่นติดอยู่บนเส้นผมของนาง การกระทำเช่นนี้เหมือนตอนที่หลินเถี่ยจู้อยากฝากตัวเป็นศิษย์ของหลินหร่วนในเวลานั้นไม่มีผิด อาจารย์ฉีดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาเจ้าเด็กคนนี้นี่ข้ายังไม่ได้บอกว่าจะรับเจ้าเป็นศิษย์สักหน่อย หลินซิ่วใช้ดวงตากลมโตมองไปที่อาจารย์ฉีท่านอาจารย์กล่าวว่าหากข้าท่องตำราการแพทย์จนจบท่านจะรับข้าเป็นศิษย์ไม่ใช่หรือเจ้าคะ พอคิดว่าตนเองจะไม่ได้เป็นศิษย์ของอาจารย์ฉีหลินซิ่วก็อดที่จะตาแดงและมีน้ำตาคลอเบ้าไม่ได้